สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ วันนี้แม่เพรียว รับไอ้หน้าที่เลี้ยงไอ้วัวอีกวันหนึ่งนะคะผู้เฒ่าเพิ่นไปอยู่ค่ะผู้เฒ่าเพิ่นไป อำเภอศรีสงครามค่ะ ไปแต่เช้าแล้วไปแต่ตีห้าแล้วค่ะ อันนี้แม่ของน้องคำคูณนะคะ บีบี้ค่ะ อันนี้เป็น คำคูณคนสวยค่ะท่านผู้ชม น้องคำคูณนะคะนี่ กินยากับแม่เพิ่น อ่าเพิ่นดื้อเด้อนางคำคูณเนี่ย คำคูณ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  ลิลลี่ค่ะ ลิลลี่คนสวยนะคะเนี่ย เอ้ยเพิ่น ลิลลี่คนสวยเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ของคำคูณค่ะ มาเล่นกับแม่เพียวแล้ว ตุ้ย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  เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เพิ่น มาเบิ่งคนสวยของแม่เพียวเนี่ยค่ะท่านผู้ชม คุณคนขนาดนี้ได้บริเคะคนเลยได้ เห็นแม่เพียวแล่นหาเลยได้ เล่นน้ำเพิ่นตั้งแต่น้อยๆพุ่น ก็เลยติด อ่า เล่นไปหาแม่เนี่ยเล่นไปหาเอ้ยเนี่ยผูกห่างกันก็บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ห่างกันแล้วก็ห้องแหละลิลลี่ก็ห้องพอลิลลี่ลองหาเอห้องหาน้องหัน ถ้าแม่บ่เห็นลูกก็ห้อง ถ้าบ่เห็นคำคูณก็ดี ก็ผูกติดกัน ท่านผู้ชม ดู น้องคำคูณกินหญ้านะคะ ฝากคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงว่ากันนะคะ ช่องแม่ทำค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ